รีโมทจะมีสี่ปุ่มนะครับ ปุ่มบนสุดเป็นปุ่มสตาร์ทเครื่องนอกรถ ถัดลงมาล็อกรถ ถัดลงมาคลายล็อก ปุ่มล่างสุดเอาไว้ปิดระบบกันขโมยทั้งหมดเวลาเอารถเข้าศูนย์หรือรถไปล้าง นะครับ เดี๋ยววิธีใช้งาน
ทำไมต้องปิดอ่ะพี่
อ่า มันเป็น smart key พอมันเป็น smart key ถ้าเราเอารถไปล้างเนี่ย ถ้าเอารีโมทใส่กระเป๋าเดินไปเลยรถมันจะล็อก
อืมอืม
อ่า แต่ถ้าเราปิดเอาไว้มันจะไม่ล็อกสามารถเปิดล้างทำความสะอาดได้โดยไม่ต้องเอารีโมทไว้
อ่า อ๋อ
ถ้าเอารีโมทไว้ที่รถถ้ามันหายตัวละหนึ่งพันแปดร้อยบาท
อืม
หรือทำตกน้ำมันจะพังได้ครับอ่ะวิธีใช้เบื้องต้นนะ ล็อกรถมีเสียงหนึ่งครั้งครับ
อ่า
คลายล็อกมีเสียงสองครั้ง นะครับ
ครับ
ไฟเลี้ยวจะมีกระพริบคู่หน้ากับคู่หลังนะครับ ตรงแก้มสองข้างจะไม่กระพริบ
อ่า
เฉพาะเวลาล็อกรีโมท
อ๋อ คู่หน้าคู่หลัง
อ่าใช่เวลาล็อกรีโมทจะมีแค่คู่หน้ากับหลังนะครับตัวนี้จะสตาร์ทเครื่องนะครับ
โอเค
ต้องล็อกก่อน
อ่า
หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ กดค้างไว้
ใช่
ห้าวิครับ
ได้ไกลกี่เมตร
อ่า ผมเคย test กันประมาณห้าสิบหกสิบเมตรกดถึง
อ๋อเพราะว่าตัวเดิมเป็นยี่สิบเมตร
ครับ ตัวนี้ห้าสิบหกสิบเมตรก็นู่นเลยพี่ไปตึกนู่นกดกันอยู่
โอเค ได้ <laughs>
ครับ แล้วก็หลังจากสตาร์ทเครื่องโดยรีโมทแล้วนะครับ จะมีไฟเลี้ยวกระพริบ
อ่า
แจ้งเตือนตลอดเวลาเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง ในกรณีที่เรานั่งทับเราไม่รู้ไง มันจะมีไฟเตือนเรา ถ้าเรามองเห็นไฟก็คือเอาเราไปเปิดสตาร์ทเครื่อง นะครับ บางทีเสียงเครื่องยนต์ไปไม่ถึงเราไม่รู้
อ่าครับ
นะครับ แล้วก็ ถ้าใช้รีโมทกดสตาร์ทเสร็จแล้วกดคลายล็อกเปิดประตูขึ้นไปขับรถไฟเลี้ยวจะหยุดเอง เดี๋ยวเขาจะปิดไฟเลี้ยวให้ ก็จะขับได้ปกติไฟเลี้ยวไม่กระพริบแล้ว
เครื่องยนต์ไม่ดับ
ไม่ดับขับได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้รีโมทนะครับ กดสตาร์ทเสร็จปล่อยไว้อย่างนี้เลยไม่ใช้รถเลยนะ อีกสิบนาทีมันจะดับเครื่องไปเลย
สิบนาที
ครับสิบนาทีมันจะดับเครื่องไปเองนะครับ
โอเค
แล้วก็ตอนนี้ถ้าเราต้องการดับนะครับ กดค้างไว้ ห้าวิครับก็ดับไปเลย
ห้าวิ
นะครับแล้ว
อย่างเมื่อกี้เนี้ครับที่สตาร์ทนอกตัวรถประตูก็ยังปิดอยู่
ครับผม ใช่ประตูจะล็อกอยู่ ดับเครื่องก็จะล็อกอยู่
สมมุติ
ถ้าจะขึ้นต้องคลายล็อกเอง
อ่าสมมุติเมื่อกี้เนี้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาต
อ่ะ
อันนี้ เอาอีกหนึ่งทีถูกไหมครับ
ครับผม
แล้วก็สตาร์ทห้าวิ
ใช่ใช่ใช่ห้าวิครับ
โอเคปุ๊บ
ประตูล็อกอยู่
อ่าประตูรถอยู่สมมติผมเปิดล็อก
ครับผม กดคลายล็อก ทีนี้
เครื่องยนต์ก็ไม่ดับ
ไม่ดับขับได้เลย แล้วก็ดับที่รีโมทไม่ได้แล้ว ต้องดับที่บนรถเลย
เพราะว่า
อ่า มันจะตัดระบบการดับรีโมทที่นี้ไปเลย ให้เหลือไว้แค่ไปดับที่บนรถ คือยืนยันถ้าเกิดสมมติว่า อ่า ลูกค้าสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทเสร็จ มันมีเวลาจำกัดแค่สิบนาที
อ่าสิบนาที
แต่ลูกค้าต้องการให้มันสตาร์ทยาวไปเลย ให้ลูกค้าสตาร์ทด้วยรีโมทเสร็จ กดคลายล็อก แล้วก็กดล็อกไว้เหมือนเดิม ทีนี้มันจะสตาร์ทแบบ unlimited เลย ไม่มีการดับเลย ไม่มีเวลาจำกัดแล้ว
อ่ะอันนี้อันนี้สมมติว่าเนี่ยสิบนาทีผมไม่ได้เปิด
ครับผม อ่า มันจะดับไฟเอง
เครื่องยนต์ดับใช่แต่ถ้าเกิดสมมติผมปลดล็อกเรียบร้อยเลย
อ่า ไม่ดับแล้วยาวเลย
ยาว
unlimited เลย แล้วทีนี้บางกรณีสมมติว่าเราจอดตากแดดไว้เนี่ย ระยะเรายืนถึงเห็นรถอยู่กลางแจ้งใช่ไหมตากแดด กดสตาร์ทเสร็จ เราต้องการให้มันสตาร์ท unlimited ไม่จับเวลา ให้กดคลายล็อกแล้วกดล็อกไว้
ปลดล็อกอ่า
แล้วเราก็ไปไหนก็ได้เลยตามสะดวกเลย
ยาวเลย
เขาก็สตาร์ทยาว
ใช่
unlimited เลย
อ่า step แรกคือสิบนาที
ครับ
โอเค ถ้าคุณเปิดเมื่อไหร่
มันจะไม่ดับแล้ว
ไม่ดับแล้วใช่แต่คุณสามารถมาปลดล็อกไอ้กดล็อกอีกทีหนึ่งได้
อ่าแล้วก็คือ กดล็อกรถไว้ได้แล้วก็เวลาจะใช้รถคลายล็อกเสร็จขึ้นไปขับรถแล้วดับบนรถได้เลย
ใช่ โอเคตัวนี้ตัดออกไปแล้ว
อ่าครับผม
ก็เป็นด้านในโอเค
ใช่ถ้าตอนนี้คือเรายังไม่ได้กดอะไรเราจะกดมันจะดับเครื่องได้เลยสตาร์ทจากตัวนู้นดับที่ตัวนี้ได้ นะครับรีโมทสลับกันใช้ได้เลย
โอเคอ๋อตัวนี้อย่างเมื่อกี้นี้ครับสิบนาทียังไม่ถึงแต่ผมก็มากด
ใช่ กดดับก่อนได้เลย
ใช่กดค้างเหมือนกัน
ครับแล้วก็เครื่องยนต์ดับไปประตูจะล็อกอยู่
เปิดเลย
จะยังขึ้นไม่ได้ถ้าจะขึ้นต้องคลายล็อกด้วยตัวเอง
อืม
นะครับแล้วก็ตัวปุ่มนะครับตัวปุ่มติดตั้งไว้ด้านซ้ายตัวท็อปนะครับ
ครับ
ตัวปุ่มเนี่ยถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ก็ต้องมีการเหยียบเบรกด้วยพอเหยียบเบรกเขาจะมีไฟ
นะฮะ
standby สีฟ้าขึ้นมานะครับ กดหนึ่งครั้งปล่อยครับกดแล้วปล่อยได้เลยตัวปุ่มจะมีไฟสีฟ้าจะติดขึ้นมานะครับ
ที่ปุ่มเนาะ ครับ
แล้วก็ในระหว่างที่เราขับรถจะมีระบบ auto lock ประตูให้อัตโนมัติ นะครับแล้วก็ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่มีผู้โดยสารอยู่ในรถสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่ เราไปธุระแวะทำธุระแวะปั๊มแวะอะไรเงี้ยลงมาจากรถปิดประตูเอารีโมทออกมาด้วยล็อกไว้ได้ครับ
อืม
ไม่ต้องดับเครื่องครับลงมาเอารีโมทลงมาด้วย ล็อกโอ้ย ล็อกไว้งี้เลย ล็อกเสร็จประตูล็อกเราเดินไปเอารีโมทไปไกลจากรถแค่ไหนก็ได้ไม่ดับ สตาร์ททิ้งไว้ยังไงก็ได้ไม่ดับ unlimited จนกว่าน้ำมันจะหมดถึงจะดับ เวลาไม่มีไม่มีจำกัดเลยกลับมาจะขึ้นรถผู้โดยสารหลับหมดไม่ต้องเคาะเรียกครับกดเองเลย
โอเค
คลายล็อกเปิดขึ้นไปขับต่อได้เลย
อ
นะครับ
ืม
เสร็จแล้วทีนี้กรณีเราขับรถเสร็จละเราจะดับเครื่องยนต์ต้องเหยียบเบรกนะครับกดอย่างเดียวไม่ดับ
อ้าว
ในระหว่างที่เราขับรถอยู่เรากดเล่นได้เลยครับเต็มที่เลยไม่ดับ
ไม่ดับ
ถ้าจะดับตั้งใจดับต้องเหยียบเบรกด้วยครับแล้วกดหนึ่งครั้ง นะครับ ถ้าเรากดเล่นเลยไม่ดับครับกดได้เต็มที่เลย
ต้องเหยียบเบรกตอนนี้
นะครับ กดเบรกแล้วแตะหนึ่งครั้ง
ใช่ครับสตาร์ทต้องกดเหมือนเดิม
ครับดับเครื่องก็กดด้วย
ดับเครื่อง โอเค
แล้วก็ตัวปุ่มนะครับ ถ้าเรากดโดยที่ไม่ได้เหยียบเบรกในระหว่างที่เครื่องยนต์ไม่ได้สตาร์ทนะครับมันจะเป็นการเปิดกุญแจรถ ก็จะเป็น เอ ซี ซี กับ on นะครับ
อ่าฮะ
กดเข้าไปเลยโดยไม่ต้องเหยียบเบรกครั้งที่หนึ่งวิทยุเปิดได้ชาร์จโทรศัพท์ได้
อ่าฮะ
ครั้งที่สองไฟ standby นะปัดขึ้นหมดเลยกดครั้งที่สามปิดครับ
ไฟพร้อม
ก็จะวนครั้งที่หนึ่งเปิดครั้งที่สองเปิดครั้งที่สามปิดถ้าสตาร์ทคือเหยียบเบรกด้วยแล้วกดเข้าไป นะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีการขโมยมาด้วยถ้าเราล็อกไว้นะครับ ถ้าระบบล็อกอยู่ จะไม่อนุญาตให้สตาร์ทเครื่องนะครับถ้ามีคนบุกรุกสตาร์ทเขาจะส่งเสียง alarm ครับ สตาร์ทไม่ได้นะครับ ต้องคลายล็อกแล้วนะครับแล้วรีโมทต้องอยู่ใกล้ๆรถด้วยนะครับถึงจะอนุญาตให้สตาร์ท อ่ะ ทีนี้ อีกฟังก์ชันนะครับตัวรถจะมี smart key smart key เนี่ย อ่าเวลาเราถือรีโมทเดินไปมันจะ auto lock เดินกลับมาจะ auto คลายล็อก แต่ smart key จะทำงานแค่ทีละหนึ่งตัวคือสมมุติว่าใช้รีโมทตัวนู้นล็อกไว้แล้วก็คลายล็อกที่ตัวรีโมทตัวนู้น smart key จะไปจับอยู่ที่รีโมทตัวนู้น ถ้าเอารีโมทตัวนี้ล็อกไว้แล้วก็กดคลายล็อกที่รีโมทตัวนี้ smart key จะมาจับอยู่ที่ตัวนี้ เวลาถือรีโมทตัวนี้เดินห่างไปมันจะ auto lock เองเดินกลับมามัน auto คลายล็อกให้ นะครับ
กี่เมตร
อ่าเดี๋ยว test ให้ดูระยะสามเมตรครับ อย่างนี้เนาะสมมติว่าเราสตาร์ทเครื่องมานะครับถึงปลายทางดับเครื่องยนต์เสร็จรีโมทตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่ล็อกรถ
อ่ะ
ลงจากรถปิดประตูสนิททุกบานถือรีโมทเดินห่างไปสามเมตรครับ ระบบ auto จะทำงานล็อกให้ที่เลย ครับประมาณสามเมตรนะครับ ถือเข้าใกล้รถระยะหนึ่งเมตรครับ auto คลายล็อกก็ทำงานให้อัตโนมัติเลย ตัวนี้จะมีประโยชน์กรณีไปธุระ ลืมล็อกรถ
รีบด่วน
ลงจากรถเดินไปเลยลืมล็อกรถ ตัวนี้เวลาอยู่บ้านนะครับ ฟังก์ชันนี้ถ้าอยู่บ้าน ลูกค้าจะเดินไปเดินมาถือรีโมทผ่านไปผ่านมาแนะนำว่าให้ล็อกเอง ถ้าเราล็อกด้วย manual กดปุ่มล็อกไปเลย ระบบ smart key จะตัดไปเลย
ตัด
กลับมาไม่คลาย เดินไปเดินมาไม่ล็อกไม่คลายละ
อ่า ใช่เพราะว่าเราล็อกไปแล้ว
อ่าใช่ครับทีนี้